ครับสวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านที่จุดแล้วครับลูกส้มตำแต้มมาแต้มแรกครับปีนี้ได้กำก้าครับ เสียงง่ายการรวมตัวนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนกลง เสร็จแล้วครับ เสียงง่ายการลมกับตัวนี้ เรียบร้อยครับนกก้นกุ้งอยู่ ครับเดี๋ยวลงมาลงมาดู มาดูครับ ครับ เสียงง่ายการลมครับลูกส้มตำแต้มได้แล้วครับ แต้มแรกของปีปีนี้ในกลุ่มก้าตัวแรก ช่วยช่วยตัวนี้ช่วย เสียงง่าย เป็นเสียงเสียง ไปกับ ตัวแรกกับตัวแรก แต่กำค่าตัวแรกของปี ครับ ตัวนี้ มีอะไรมั้งในของดีก่อน ครับครับไปเอาน้องกอก่อนครับ ไม่นานครับตัวนี้ เห็นมันเงียบย่องมาเลยนกก็ขู่เรากันอยู่ ไหวถ้วยกันนกตัวนี้ ติดหมอตัวเลยเดียว เดี๋ยวจะยิบดิ เดี๋ยวจะติด ครับอาจารย์ถูกตานตัวนี้ ติดวินเลย ครับ ช่วยช่วยกับตัวนี้ช่วย ช่วยอาจารย์ ลองดีก่อน กำก้าตัวนี้รุดจะลาวเลย ครับ ตัวแรกเอาเฮ้ย เฮ้ย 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 ครับตัวห้ามแต้มแรกของพี่ได้กำก้าเลย ตัวนี้ แข็งกันด้วยครับ ตัวแต้มของดีได้ไม่มีแต่เที่ยงการุมตัวนี้ใส่มือก่อน ตัวตัวนี้ ครับครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับครับสกายครับ ไปกินน้ำใจกับผู้ทำคลิปขอบคุณครับสวัสดีครับในจองคนรักนกเขาครับ